สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นว่านหางจระเข้นะคะ ที่เราได้ปลูกไว้นานมากแล้ว แต่ว่า ต้นว่านหางจระเข้ในเมืองหนาวก็ก็จะ ก็จะเจริญเติบโตช้าหน่อยในช่วงฤดูหนาวนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะต้องนำเขามาเก็บไว้ในบ้าน ซึ่งตอนนี้เขาก็มีลูก ออกมาเยอะแยะเลย เพื่อนๆเห็นไหม มีหน่อใหม่เกิดขึ้นมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราให้เอ่ออากาศมันร้อนกว่านี้ก่อน เราถึงจะทำการแยกกระถางนะคะ สำหรับต้นว่านหางจระเข้ที่ที่เรามีนี้ก็คือปลูกมานานหลายปีแล้วนะคะทุกคน น่าจะสี่ปีแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่ได้โตมากเท่าไหร่ เพราะว่า ด้วยด้วยความที่เขาอะ อยู่ในเมืองหนาวนะคะ แต่ไปไว้ข้างนอกก็ไม่ได้นะคะทุกคน ไว้ข้างนอกเขาก็จะ แห้งตายนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถทนหนาวได้ เอ่อเกิดต่ำกว่าสิบองศานี่คือจะ เขาจะอยู่ได้ที่ประมาณ ประมาณสิบองศานี่คืออยู่ได้นะคะ เจ็ดแปดองศาก็พอได้ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็คืออาจจะเฉา แล้วก็ตายไป ตอนนี้ว่านหางจระเข้ของเราก็ มีลูกออกมาเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราให้อากาศมันดีกว่านี้ก่อน เราจะ เอ่อทำการแยกกระถางนะคะ ให้กับลูกของเขา ลูกของเขาก็มีเกิดมานานแล้วนะคะทุกคน ลูกๆของเขาก็ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวรออากาศดีๆก่อนเราถึงจะแยกนะคะ ดูสิเขาเขาเขาต้องขดๆเคี้ยวๆแบบนี้เพราะว่าเขาไม่ไม่มีที่อ่ะ เพราะว่าว่านหางจระเข้จะเหมาะกับอากาศร้อน ก็คืออากาศเมืองไทยนี้เหมาะกับว่านหางจระเข้มากๆเลย สามารถปลูกเป็นต้นใหญ่ๆโตๆได้เลย แต่อยู่นี่ก็ลำบากหน่อยนะคะทุกคน อยู่ได้ประมาณนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ อันนี้ก็คือลูกๆของเขา ที่เราขยายพันธุ์ออกมา เมื่อปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวปีนี้เราจะขยายกระถางอีก เพราะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าราคาว่านหางจระเข้ก็ราคาสูงกว่าทุกๆปีด้วยนะคะทุกคน หนึ่งกระถางก็ตกประมาณ สองถึงสามร้อย บาทแล้วนะสำหรับที่เนี่ย ต้นประมาณเนี้ยก็ตกที่ต้นละสองร้อย แพงมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันอากาศมันดีกว่านี้ Pia Pattaravade จะ แบ่งกระถางต้นว่านหางจระเข้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาตัด เอ่อก้านของว่านหางนะคะ เอาไปหมักผมนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ จะเอาก้านของเขาไปหมักผมนะคะ เพราะว่าในวุ้นของว่านหางจระเข้นั้น ก็จะ มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมายเลย หนึ่งในนั้นก็จะช่วยเกี่ยวกับมีส่วนช่วยบำรุงหนังศีรษะด้วยนะคะ ก็คือเรา เราหมักหนึ่งครั้งเราก็จะใช้ก้านประมาณหนึ่งใบนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อถ้ามีก้านใหญ่ๆก็จะดีมากๆ แต่ว่า ประมาณนี้ก็พอได้ค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศมันไม่ดีไงก้านก็เลยเล็ก นี่นะคะ เราก็จะเอาไปหนึ่งก้านนะคะ เพื่อไปใช้ในการหมักผมของเรานะคะ ก็จะช่วยบำรุงหนังศีรษะ แล้วก็ทำให้ผมนุ่มสลวย แล้วก็จะช่วยให้ผม ไม่หงอกก่อนวัยด้วย ถ้าทำเป็นประจำนะคะ ผมเราก็จะดกดำ ก็คือใช้หนึ่งครั้งเปียก็จะใช้หนึ่งก้านนะคะทุกคน ใช้แค่หนึ่งก้านก็ทั่วหนังศีรษะแล้ว เราสามารถเอ่อเอาวุ้นออกแล้วก็ไปผสมกับน้ำมันมะกอกได้ ได้ด้วย หรือเราจะใช้ ตัดแล้วก็ทาลงไปเลยก็ได้เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ ก็ใช้ได้สำหรับการทดลองใช้ของเรา ประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วนะคะทุกคน เราจะรู้สึกได้ว่าเวลาใช้ตัวนี้หมัก ผมมันจะมีความนุ่มมากขึ้น ลดปัญหาผมพันกันได้ ได้ดีขึ้นกว่าเราไม่ใช้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำต่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาปอกออก ผ่าครึ่งนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ว่าว่านหางจระเข้นั้น มีสรรพคุณและประโยชน์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วยรักษาแผลสด น้ำร้อนลวก ลดอาการปวดแสบปวดร้อนจากแสงแดด บำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ลดอาการท้องผูก ช่วยลดรอยแผลเป็นให้จางลง ใช้มาร์กหน้าเพื่อลดสิว และก็ยังนำมาทำเป็นขนมคลายร้อน อย่างเช่น ว่านหางจระเข้ลอยแก้ว ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ยังนำมาหมักผมได้อีกด้วย เพราะว่าในวุ้นของว่านหางจระเข้นั้น จะมีเคราติน ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะ และก็เส้นผมของเรานะคะ ดังนั้น เมื่อสาวๆใช้ว่านหางจระเข้หมักผม หรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากว่านหางจระเข้เป็นประจำ ก็จะช่วยให้ เส้นผมนุ่มลื่น เรียบสวยเปล่งประกายเงางามนะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆ อย่าลืมใช้ว่านหางจระเข้หมักผมเป็นประจำนะคะ เพราะจะช่วยให้เส้นผมของเรานุ่มสลวยสวยงามนะคะทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันมะมะกอกมาผสมอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันมะกอกก็มีประโยชน์ต่อหนังศีรษะมากๆเลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากัน หรือจะเอามาปั่นก็ได้นะคะทุกคน แค่นี้เราก็สามารถนำไปหมักผมได้แล้วค่ะ เน้นตรงบริเวณโคนผมนะคะทุกคน เราก็จะเอาไปหมักผมเลย นี่อันเอ็กซ์นี่นะคะ เราก็สามารถนำไปหมักผมได้แล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน เราก็จะเอามาหมักผมนะคะ การหมักผมของเราก็ หมักไปตรงที่โคนนะคะ หมักไปตรงที่โคน ก็ทาลงไปให้ทั่วแบบนี้นะคะ แล้วก็หมักลงไปให้ทั่วนะคะทุกคน นี่คือการหมักผมจากวุ้นของว่านหางจระเข้ผสมกับ น้ำมันมะกอกนะคะ เราก็จะทำแบบนี้จนทั่วศีรษะเลยนะคะ จากนั้นเราก็หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็สระผมมาแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผม นุ่มลื่นมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้เป็นประจำนะคะทุกคน ใช้เป็นประจำก็จะช่วยให้ผม ผม ผมกลับมาหนานุ่มนะคะ เพราะว่า ว่านหางจระเข้ก็จะไปช่วยบำรุงรากผมของเราให้แข็งแรงนะคะ ในใน ในวุ้นของว่านหางจระเข้ก็จะมีเคราตินนะคะ ก็จะช่วยบำรุงเส้นผม ให้มีน้ำหนักแล้วก็รากผมแข็งแรง ก็วันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย